สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะมื้อนี้สิมาเตรียมดินไว้ทับเพาะดอกไม้พี่น้องนะครับ ได้ดอกไม้มาจากต่างประเทศพี่น้อง นะครับที่จริงได้มาหาซ่องนะครับ ยายแก้วทดสอบฝีมือไปแล้วสองซ่องมิดอิมซิม <laughs> ผ่านไปเกือบเดือนเซยบ่เห็นจักต้นนะครับ โดยการเอาไปว่านลูกแปลงเลยนะครับ ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาฝนตกตลอดพี่น้องน้ำขังเละตลอดนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่า เมล็ดของเขาเน่าเบิดแล้วก็ได้นะครับเมื่อนี้ชาวทุ่งก็เลยสิมาเตรียมดิน นะครับไว้ทำเพาะนะครับลองเบิ่งนะครับเขาว่าเป็นดอก ที่ยังบุนี่มีแต่ซื้อภาษาจีนดอกนะครับแต่ภาษาไทยเขาเอ่นว่าดอกกระดาษ ดอกไม้ลักษณะนี้ก็คือเมื่อบานออกมาแล้วจะบ่เหี่ยวนะครับพี่น้อง จะมีลักษณะแข็งกระเด้คล้ายๆกับพลาสติกเนี่ยนะครับเมื่อบานแล้วจะบานโค้งบานทนบานตลอดว่าซั่นเด้เขาเรียกว่าดอกกระดาษก็คือดอกที่เหี่ยวบ่เป็นนะครับ ถ้ามันออกดอกมากก็จะเป็นสีตามนี้ละตามที่อยู่ในซองนี่แหละเอาลองเบิ่งเนาะนะครับ แต่มื้อนี้สิบ่เพาะให้เบิ่งดอกสิผสมดินไว้ซะก่อนนะครับพี่น้อง ผสมดินไว้ซะก่อนเพื่อให้จะมาเพาะให้เจ้านี่นะครับ ให้ท่านนี่นะปีใหม่นี่นะ ถ้ามีดอกก็ให้ได้ส้มช่วงปีใหม่นี่นะครับอ่ะมาเตรียม อุปกรณ์เตรียมวัสดุเฮามีหยังแน่นะครับ มาพี่น้องนะครับอันดับแรกก็คือ ปุ๋ยหมักที่ผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องดำปื้อๆอยู่นะครับ จริงๆมันบ่เข้มปานนี้ดอกปรากฏว่ามันเปียกนะครับ เมื่อคืนเช้าทุ่งพึ่งล่มไว้นะครับ ฝ่าเปลี่ยนจังปังอีเกิ่งเหลื่อมมงมงดาวหุ่งมับเมียบมาเมียบ ปรากฏว่ารับไปโดนเท่าใดบ่รู้หุ่งมาก็มาบึ้มบึ้มเสียงฝน เปียกนะครับแต่ก็บ่ถึงกับเละคักเนาะ มาคุ้มไว้ท่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแกลบผุนะครับ เดี๋ยวจะเอาสองวัสดุนี่ผสมใส่กันนะครับคือการเพาะกล้านะเขาจะให้มันขึ้นเป็นกล้าซะก่อนแล้วเขาจะจิ้มไปปลูกนะครับพี่น้อง วัสดุเพาะกล้าส่วนใหญ่เขาจะเน้นตรงที่โปร่ง ล้วนซุยนะครับ หากของเขาสามารถแท่งได้ง่ายก็คือดินเพาะกล้าทั่วๆไปนั่นเองนะครับพี่น้อง เวลาจะปลูกก็ต้องเอาไปผสมดินอีกเทื่อนึงนะครับ เตรียมปุ๋ยหมักไว้แล้วเนาะนี่อันนี้เป็นปุ๋ยหมักจาก มูลวัวฟางข้าวแล้วก็มูลไก่ผสมกันนะครับ ส่วนวัสดุอันที่สองบ่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นแกบผุแกบเก่า นะครับ แกบเก่า เอากับคลุกให้ผสมกันกับปุ๋ยหมักเข้าไป คลุกให้เข้ากันกับปุ๋ยหมักเขา ถ้ามีเครื่องผสมก็ใส่เครื่องผสมบ่มีก็ มือนี่แหละผสมรสพี่น้อง มาตั้งใกล้คนของดี เนี่ย คลุกวัสดุสองวัสดุนี่ให้เข้ากันก่อน นี่ก็คือปุ๋ยหมักกับแกบเก่า บางท่านมีปุ๋ยมะพร้าวใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะแต่ชาวทุ่งบ่มี ใส่แกบเก่าแกบผุนะครับ เก่าค่อนข้างเก่าหักกันเก่ากึกเลย ตัวนี้จะเป็นตัวดูดซับดินดูดซับปุ๋ยดูดซับน้ำนะครับ เวลาเขาหดปุ๋ยลงไปเขาก็จะอยู่ในแกบนี่นะ เมื่อผสมได้ที่แล้วฮะจะ เอาไปผสมกับดินอีกทีนึงนะครับพี่น้อง จะผสมกับดินอีกทีนึงเอาแต่มันไปปลูกเลยบ่ได้เลย ต้องผสมกับดิน ดินธรรมดาหรือดินร่วนก็ได้นะครับพี่น้อง ในอัตราสองต่อหนึ่ง หมายความว่าถ้าดินสองคุ นะครับไอ้เจ้านี่ก็หนึ่งคุนะ เอาเมื่อเข้ากันดีแล้ว ก็โรยสิ่งนี้ลงไปบ่เนี่ย โรยสิ่งนี้ลงไปสิ่งนั้นก็คือ เปลือกไข่นะพี่น้อง เปลือกไข่บดนะครับ ตัวนี้จะเฮ็ดให้ต้นกล้าของเขาแข็งแรงรากแข็งแรงนะครับ เปลือกไข่บดมีหลายใส่หลายไม่หน่อยใส่หน่อยพี่น้องนะครับ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันคือเก่า เรียบร้อยครับพี่น้อง เราก็จะได้วัสดุเพาะที่ เหมาะที่จะนำไปเพาะกล้าไม้จะเพาะแบบเมล็ดหรือจะเพาะต้นอ่อนหรือจะเพาะชำ ก็ได้นะครับ เพราะว่าวัสดุทุกอย่าง ผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อันนี้มันอยากมันอยากซุ่มอยู่ นะครับ จากนั้นก็เก็บไว้ในร่มใส่กระสอบก็ได้นะครับพี่น้องใส่กระสอบใส่ กระบะหรือจะกองกับผ้าใบกุ้มไว้ก็ได้นะครับ เมื่อเวลาเราจะนำไปใส่ เราก็เตรียมดินร่วนมา ดินร่วนก็คือดินที่เราได้ทั่วๆไปพี่น้องนะครับ ดินล้วนมาหนึ่งเอ่อสองส่วน สองส่วนส่วนได้ก็ได้อาจจะเป็นส่วนของคุก็ได้นะครับ ดินสองคุ ไอ้เจ้านี่หนึ่งคุนะครับพี่น้อง ผสมเข้าไปแล้วก็ทำการหว่านเมล็ด นะครับหรือจะ ผสมกับดินแล้วก็กรอกถุง เพาะในถุงก็ได้เพาะในกระบะ เพาะในกระถางนะครับพี่น้อง ได้เบิดนะครับ หลังจากมันเป็นต้นงอกขึ้นมาแล้วบัดนี้ นะครับเมื่อเขาถอนปลูกนะครับ ไอ้ไส้ไอ้ไส้ไอ้เจ้าเก้านี่ก็ได้นี่นะครับ ผสมดินมาเนี่ยนะครับ ดินสามส่วน ผสมมันนี่หนึ่งส่วนในกรณีจะปลูกต้นอ่อนเนี่ยบัดนี้หลังจากมันงอกเป็นต้นแล้วจะปลูกนะครับส่วนเฉพาะนะครับใส่อัตราหนึ่งต่อสอง ถ้าปลูกใส่หนึ่งต่อสามนะครับ เป็นยังจะใส่หนึ่งต่อสามเป็นยังจะใส่ดินหลายขึ้น ดินสามส่วนอันนี้หนึ่งส่วนก็เพราะว่าเวลาเขาปลูกนะครับ ดินจะเป็นตัวยึดต้นไม้ของเขาบ่ให้ล้มนะครับ ถ้ามีแต่วัสดุปลูกซื่อๆเนี่ยเนี่ยที่มีความร่วนซุยสูงเนี่ย โอกาสที่ต้นจะล้มจะเนื่องจะนอนจะสุดมีเบิดนะครับ จะต้องใส่ดิน เพื่อให้มันแน่นให้เป็นที่ยึดของรากพืชนะครับพี่น้อง แต่ในกรณีต้นอ่อนต้นเพาะเขาเพาะซื่อๆนี่หนึ่งต่อสองก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากต้นมันไอ้ต้นเพาะเนี่ยเขาจะบ่สูงมาได้ เพราะมันแตกใบเลี้ยงเขาก็สามารถออกปลูกได้เลยนะครับแต่ถ้าปลูกนะครับ จะต้องลดอัตราส่วนของวัสดุเพาะนี่ลง เพิ่มดินเข้าไปเป็น สามต่อหนึ่งดินสาม วัสดุปลูกนี่หนึ่งนะครับพี่น้อง เพื่อให้ดินเป็นตัวยึดรากนะครับ หลังจากนั้นหลังจากมันติดดีแล้วฮะกะ จะค่อยๆเติมเหล่านี้เข้าไปหรือจะเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอื่นก็ได้นะครับ อ่ะชาวทุ่งจะเก็บไว้ ไปเพาะต้นไม้บ้าน ยายแก้วไปล่องแล้วมิดอิมซิม ฝีมือระดับยายแก้วยังบ่เกิดอยู่ นะครับอ่ะล่องฝีมือชาวทุ่งมันจะเป็นยังไง นะครับสำหรับวัสดุเพาะเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ย เตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาจะมาเทสอีกเพิ่มอีกนะครับ ปุ๋ยหมักเขาก็มีเฮ็ดไว้หลายๆ นะครับนอกจากจะเพาะดอกไม้แล้วยังจะเพาะตัวอื่นนํ อาจจะเพาะตัวอื่นนํหรืออาจจะเอาไว้ซ้ำ นะมีหลายท่านสนใจไอ้ หางกระรอกแดงนะครับซ้ำขึ้นง่ายอยู่นะครับกรอกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ ปักซ้ำปักซ้ำนะครับงอกออกมาแล้วก็เขาก็นำไปปลูก สีกถุงคู่ออกนำปลูกนะครับ แต่ในกรณีพ่อเนี่ยเขาจะผสมดินลงไปนำเพื่อให้ รากพืชยึดนะครับรากพืชยึดยึดบ่ให้ล้ม เมื่อจะเป็นดินปลูกเขาก็ผสมดินเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งเท่านะครับเกิดเป็นสามต่อหนึ่ง วัสดุปลูกหนึ่งดินสาม ถ้าเพาะเมล็ดเพาะกาเพาะหยังซื่อๆเนี่ย เอาวัสดุปลูกหนึ่งดินสองนะครับพี่น้อง อ่ะเป็นสูตรที่ชาวทุ่งคิดขึ้นเอง นะครับแต่ก็ลองมาได้ผลมาหลายแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้นะครับ คลิปหน้ามีอย่างดีๆจะพ้อกันไหมนะครับมีเวลาว่างก็เลยแวะมาเฮ็ด ดินปลูกไว้เดี๋ยวมื้อใดเฮา ได้ทำการหว่านเมล็ดไอ้เจ้านี่เฮาจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวฟังเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนครับเพิ่งจะแดดมื้อนี้นะครับ เมื่อเพาะแล้วแล้วก็จะต้องเอาเขาเลื่อนเพาะซ้ำไว้เนาะ หาแนวคุ้มไว้นะครับ ฝนตกมาเป็นเละอีกแล้วนะครับ คือเมื่อคืนรับเพิ่นฟ้าแปลนทั้งฟ้างว่ามันสิบ่ตก เมื่อมาบึ้มบึ้มนะ ดีที่มาคุ้มไว้ท่านบ่ทันก็เละอีก เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ